สำนวนนี้เราคงคุ้นหูนะ ตบมือข้างเดียวไม่ดัง ความหมายคือว่า ทำฝ่ายเดียวย่อมไม่เกิดผล หรือต้องมีสองฝ่ายนะจึงจะเกิดผล อย่างเช่นการทะเลาะเบาะแว้งกัน ถ้าฝ่ายหนึ่ง ต่อว่าด่าทอแต่อีกฝ่ายหนึ่งเงียบนะมันก็ไม่เกิดการทะเลาะ การทะเลาะมันจะเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าทั้งสองฝ่ายนะ ต่าง ต่อว่าด่าทอสาดใส่กัน ที่จริง คำเปรียบเปรยหรือสำนวนเนี่ย ความหมายมัน กว้างกว่านั้นนะ มันหมายความว่า จะเกิดผล อย่างใดอย่างหนึ่งได้เนี่ยก็ต้องอาศัยองค์ประกอบ สองอย่าง เพราะฉะนั้นสำนวนนี้เนี่ยมัน ก็ไม่ได้ใช้เฉพาะ เวลาผู้คนทะเลาะวิวาทกันอย่างเดียว แต่มันยังเอามาใช้กับ กรณีอย่างอื่นได้ด้วย รวมทั้ง ความสุขและความทุกข์ คนเราเนี่ย ความสุขใจจะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันต้องอาศัยองค์ประกอบสองอย่างนะ องค์ประกอบภายนอก แล้วก็องค์ประกอบภายใน องค์ประกอบภายนอกก็เช่นอา อาหารที่อร่อยเพลงที่เพราะ หนังที่สนุก เวลาเราได้กินอาหารที่อร่อยแล้วมีความสุขได้เนี่ย มันไม่ใช่เพราะว่าอาหารอร่อยอย่างเดียวนะ มันต้องอาศัยใจด้วย ใจที่ ร่วมมือหรือสอดคล้อง อาหารอร่อยยังไงแต่ถ้าว่า จิตใจตอนนั้นมันไม่ปลอดโปร่ง มีความวิตกกังวล เกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับพ่อซึ่งกำลังป่วยหนัก กินไปก็ไม่มีความสุข ไม่รู้สึกอร่อยอร่อยด้วย ฟังเพลงที่ไพเราะ หรือว่าไปฟังคอนเสิร์ต แต่ถ้าเกิดว่าจิตใจตอนนั้นเนี่ย มันมีความโกรธ อาจจะโกรธ คนข้างๆนะ ที่แหกปาก หรือว่ามา มาชนมากระแทก เพลงเพราะแค่ไหนเนี่ย ก็ไม่มีความสุข หรือว่าไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยโหเสียเงินไปเป็นแสน ไปอยู่ท่ามกลางทัศนียภาพที่ สวยงาม แต่ถ้าใจตอนนั้นมันมีความเศร้าโศกเพราะเพิ่งได้ข่าวว่าเพื่อนเพื่อนสนิทเพิ่งเสียชีวิต หรือว่าญาติผู้ใหญ่นะ ประสบอุบัติเหตุเนี่ย มันก็ไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นเนี่ย ความสุขมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราได้ กินอาหารที่อร่อยฟังเพลงเพราะ หรือว่าได้ไปเที่ยวสถานที่สวยงามหรือว่าได้พบสิ่งที่ น่าพอใจอย่างเดียว มันต้องอยู่ที่ใจของเราด้วยนะว่าใจตอนนั้นเนี่ยเป็นอย่างไร ใจมีความปลอดโปร่งโล่งเบาสบายหรือว่าใจมีความวิตกกังวลมีความเศร้าโศกมีความโกรธ ถ้าใจสำคัญมากนะสภาวะของใจในขณะที่ เสพรับ อารมณ์ต่างๆ ที่ น่าปรารถนา อันนี้รวมถึงเหตุการณ์ด้วยนะ การที่เราได้เจอเหตุการณ์ที่พึงปรารถนา เช่น ได้รับคำชม แต่ว่าตอนนั้นใจเนี่ย มันมีความวิตกกังวล เกี่ยวกับ คนรัก ที่ ประสบอุบัติเหตุเนี่ย มันก็ไม่มีความสุข เพราะความสุขจะเกิดขึ้นได้เนี่ย มันไม่ได้เกิดจาก ปัจจัยภายนอกอย่างเดียวนะที่สำคัญกว่านั้นเลยก็ว่าได้คือปัจจัยภายใน ก็คือจิตใจ ว่าจิตใจตอนนั้นเนี่ย มัน มันเกื้อกูล มันปลอดโปร่งหรือเปล่า หรือว่ามันให้ความร่วมมือด้วยไหม ความทุกข์ก็เหมือนกันนะความทุกข์เนี่ยมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามี หรือเจอ กับ สิ่งที่มา กระทบกระแทก หรือว่าได้เจอกับอารมณ์ที่ ไม่ปรารถนา นะได้เจอ รูปรสกลิ่นเสียง สัมผัส สิ่งต้องกาย ที่ ไม่น่ายินดี ถ้าว่าใจตอนนั้นเนี่ยนะ เกิดว่าไม่สนใจไม่รับรู้ ไม่ไปร่วมมือด้วยเนี่ย มันก็ไม่ทุกข์นะ ยกตัวอย่างเช่น เราโดนยุงกัด นะ แต่ว่าใจตอนนั้นเนี่ย ไปเพลิดเพลินอยู่กับ โซเชียลมีเดียนะกำลังเพลินอยู่กับไลน์ หรือว่ากำลังดูหนังฟังเพลงเนี่ย นะ มันก็ไม่รู้สึก เจ็บไม่รู้สึกคันนะ หรือว่าเจอแดดร้อนๆเนี่ยโหแดดมันร้อนเปรี้ยงเลย แต่ว่าใจตอนนั้นเนี่ย กำลังใจลอยนึกถึงแฟนนึกถึงคนรักหรือว่านึกถึงแผนการที่จะไปเที่ยว ต่างประเทศ มันก็ไม่รู้สึก ร้อนนะหรือว่ารู้สึกเป็นทุกข์ด้วย นั่นเราเคยนะอาจจะเคยตอนเด็กๆหรือตอนวัยรุ่นเนี่ย เรา อาจจะนั่งหลังขดหลังแข็งทั้งคืนเลย แต่ว่าไม่รู้สึกเมื่อยเลย เพราะอะไรเพราะตอนนั้นใจอาจจะไปจดจ่ออยู่กับไพ่ในมือที่กำลังเล่นดัมมี่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้จะเจอ ทุกขเวทนา หรือเกิด สัมผัสที่ มันบีบคั้น แต่ว่า ถ้าใจเนี่ยมันไม่สนใจไม่ไปรับรู้ หรือใจอาจกำลังเพลิดเพลินกับบางสิ่งบางอย่าง มันก็ไม่รู้สึกทุกข์ใจนะ ไอ้ที่ทุกข์เนี่ยก็อาจจะเป็นกายที่ทุกข์ แต่ใจไม่ได้ทุกข์ด้วย ร้อนเนี่ยอาจจะร้อนที่กายนะแต่ว่าใจไม่ได้ร้อนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดเพื่อชี้เห็นว่าใจเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของสุขและทุกข์ เวลาเรามีความทุกข์ใจ คนมักจะไปมองว่าเนี่ยเป็นเพราะมีสิ่งภายนอก เป็นเหตุ เช่นแดดร้อนเสียงดัง นะทำให้เราหงุดหงิด นะทำให้เรา ขุ่นเคือง แต่ที่จริงไม่ใช่หรอก ลองดูให้ดีเถอะนะ มันไม่ใช่เพราะสิ่งภายนอกมา กระทบ กับตัวเรา แต่เป็นที่ใจมากกว่า อย่างที่ เคยยกตัวอย่างแล้วนะว่า เสียงดังเนี่ยนะ มันไม่ทำให้เราทุกข์หรอก ถ้าใจเราไม่ไปจดจ่อกับเสียงนั้น ถ้าใจเราไปจดจ่อกับเสียงนั้นเมื่อไหร่เนี่ยโหมันจะรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาเลย รู้สึกเป็นทุกข์ขึ้นมา อย่างที่ยกตัวอย่างเนี่ยว่าลูกศิษย์หลวงปู่บุตรดาเนี่ยเอาหูไปรองเกี้ย เขาก็เลยเกิด ความหงุดหงิดไม่พอใจ ความทุกข์ของเขาไม่ได้เกิดจากเสียงเกี้ยนะแต่เกิดจาก การ เอาจิตไปจดจ่อ อันนี้เรียกว่ายึดติด ใครก็จะต่อว่าด่าทอเรายังไงเนี่ย เราไม่โกรธหรอกนะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ยินหรือว่าเราไม่สนใจ เราจะบอกว่าเออ อาจจะคิดเป็นเพราะเขาเป็นเด็กเขาไม่รู้ภาษีภาษา อย่างเคยเดินไปบิณฑบาต แล้วก็ เด็กคนหนึ่งก็ทำท่าจะเอาปืนยิงเราเนี่ยเด็กชาวบ้านเนี่ย อายุหกเจ็ดขวบ เนื่องจากเราไม่สนใจไงแล้วเราไม่ถือสาไง เราก็เลยไม่โกรธ แต่ถ้าถือสาหรือถือเมื่อไหร่เนี่ยนะจะทุกข์เลย นะ การกระทำของเด็กแม้จะดูเหมือนว่าไม่เคารพ เราในฐานะที่เป็นพระนะแต่ว่าเราไม่ถือสา เราก็ไม่โกรธ หรือว่าเรากำลัง ซื้อของ อยู่ริมถนน อยู่ๆมีคนมาชนหลังเรา ทีแรกเราจะโกรธนะ เพราะเขากระแทกแรงแต่ว่า พอเราหันกลับไปดูโอ้เขาเป็นคนตาบอด เราหายโกรธเลย เพราะอะไรเพราะเราไม่ถือ นั้น จะโกรธหรือจะไม่โกรธเนี่ยจะทุกข์หรือไม่ทุกข์เนี่ยอยู่ที่ว่าเรา ถือหรือเรายึดนะ หรือเปล่า แต่ที่จริงเนี่ยถ้าเราสังเกตดูดีๆนะ เวลามีเสียงดังกระทบหูเราแล้วเรา เกิดความโกรธเกิดความไม่พอใจเนี่ย เมื่อกี้บอกว่าเป็นเพราะใจเราไปยึดติดนะไปจดจ่อที่เสียงนั้นเนี่ย แต่ถ้าเราสังเกตดูดีๆมันมันจะมีอาการหนึ่งเกิดขึ้น หลังจากที่ใจเราไปยึดติดที่เสียงนั้น ก็คือการผลักไส นะ การผลักไส ยิ่งยึดติดเท่าไหร่เนี่ยยิ่งไปจดจ่อเท่าไหร่เนี่ย ใจมันก็ยิ่งผลักไส ไอ้ตัวผลักไสนี่แหละนะที่มันทำให้เกิดความทุกข์เพราะมันคือโทสะชนิดหนึ่ง มันจะมีอาการที่เรียกว่าบ่นโวยวายตีโพยตีพาย นะ ขุ่นมัวอยู่ข้างใน ยิ่งยึดติดก็ยิ่งผลักไส และความผลักไสเนี่ยดูเหมือนดูเผินๆก็เหมือนกับว่ามันตรงข้ามกับความยึดติดนะ ยึดติดนี่มันเป็นลักษณะของการเข้าไปจับ เข้าไปกำ แน่น แต่ผลักไสเนี่ยมันเหมือนกับผลักออกไป แต่ที่จริงเป็นเรื่องเดียวกันนะถ้าเราดูดีๆ เป็นเพราะไปยึดติดไปเพราะจดจ่อเนี่ยจึงผลักไส และพอผลักไสเนี่ยก็เกิดความทุกข์ขึ้นมา เราไม่ทุกข์เพราะเสียงนะแต่เราทุกข์เพราะใจที่ผลักไส มีเรื่องเล่าว่าสมัยที่ หลวงพ่อชามีชีวิตอยู่เนี่ย วันหนึ่งเนี่ยนะ มันมีมหรสพ ที่หมู่บ้าน ติดกับวัดเลย ก็จะเป็นงานศพนะ งานศพนี่ เวลาชาวบ้านจัดนี่ก็เรียกว่ามหรสพนี่ทั้งวันทั้งคืนเลย นะดนตรีรำวง นะเพลงลูกทุ่ง อาจจะมีลิเก หรือว่าหนังกลางแปลง ไอ้กลางวันยังไม่เท่าไหร่นะกลางคืนนี่สินะ เสียงดังทั้งคืนเลย จนพระไม่ได้หลับไม่ได้นอน แล้วก็ไม่ได้จัดแค่คืนเดียวหรือวันเดียวนะจัดหลายวัน นะพระนี่เป็นทุกข์มากเลย ก็ ส่งตัวแทนไป คุยกับผู้ใหญ่บ้าน บอกว่าเนี่ย มหรสพจะจัดก็จัดนะแต่ว่า พอถึงตีหนึ่งเลิกได้ไหม เพราะว่าพระจะได้มีเวลาหลับสักสองชั่วโมงตีสามตื่นขึ้นมาทำวัด ปรากฏว่าผู้ใหญ่บ้านไม่ยอม เพราะว่า อะไรแล้วก็ต่างก็จัดไปเรียบร้อยแล้วนะ จ้างทำสัญญา นะพวกดนตรีหมอลำเรียบร้อยแล้วเลิกไม่ได้ ทำยังไงนะ พระก็เลยส่งตัวแทนไป ไปขอ ความช่วยเหลือจากหลวงพ่อชา เพราะเชื่อว่าหลวงพ่อชาเนี่ยคงจะเห็นด้วย กับพระนะว่าเพราะว่าท่านเห็นว่ามหรสพนี่มันเป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือย นะแล้วก็ มันมาก่อความ วุ่นมันมาก่อส่งเสียงดังให้กับคนในวัดนี่มันก็ไม่เหมาะสม ก็หวังว่าหลวงพ่อชาเนี่ยพูดกับชาวบ้านพูดกับผู้ใหญ่บ้านแล้ว ผู้ใหญ่บ้านจะฟัง แต่พอ ผู้แทนพระเนี่ยไป เล่าเรื่องนี้ให้หลวงพ่อชา หลวงพ่อชากลับ ไม่เห็นด้วยนะ และท่านพูดให้ข้อคิดว่าเนี่ย เสียงดนตรีไม่ได้รบกวนพวกท่านนะ พวกท่านต่างหากที่ไปรบกวนเสียงดนตรี เป็นว่าพระก็ผิดหวังนะ แต่ว่าสิ่งที่ท่านพูดนี่นะดูดีๆก็เป็นความจริงนะ ความทุกข์ความหงุดหงิดของพระ นะ มันไม่ได้เกิดจากเสียงดัง แต่เกิดจากใจที่ไปทะเลาะเบาะแว้งกับเสียงนั้น ใจที่ไปผลักไสเสียงนั้น ท่านใช้คำว่าเป็นเพราะท่านไปรบกวนเสียงดนตรีต่างหาก ก็หมายความถึงใจเนี่ยที่ไปทะเลาะกับเสียง ไปผลักไสเสียงนั้น ยิ่งผลักไสยิ่งก็ก็ยิ่งทุกข์นะ หมายความว่าถ้าใจไม่ผลักไสใจก็ไม่ทุกข์เสียงจะดังก็ดังไป คราวนี้เนี่ย เมื่อกี้ก็บอกว่าทุกข์เพราะยึดติดเพราะใจไปยึดติด แต่ว่าตอนนี้บอกว่าทุกข์เพราะใจไปผลักไสเนี่ย มันจะขัดแย้งกันไหมที่จริงไม่ขัดแย้งหรอกเพราะว่า เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วว่ายึดติดทำให้ผลักไสแล้วพอผลักไสยิ่งยึดติดนะ ภาษาไทยเนี่ยมันมีคำสองคำนะ ติดใจกับขัดใจ ติดใจนี่ใช้กับของชอบ เพลงที่เพราะอาหารที่อร่อย ได้ฟังได้กินก็ติดใจ ส่วนขัดใจนี่ใช้กับ ของที่ไม่ชอบ นะ แต่ที่จริงติดใจขัดใจนี่มันก็ความหมายใกล้กันนะ คำว่าขัดเนี่ยไม่ได้แปลว่า เอาอะไรมาขัดนะแต่หมายถึงการข้องขัดการติดขัด หรือข้องติด มันติดทั้งคู่เนี่ย เพียงแต่ว่า อย่างแรกเนี่ยเป็นการติดใจใน ของชอบหรือว่าของที่น่าปรารถนา ส่วนขัดใจเนี่ยก็เป็นการติดอีกแบบหนึ่งนะ แต่เป็นการข้องติด ถ้าเวลาเราไม่ชอบอะไรเนี่ยแล้วเราผลักไสเนี่ยมันก็จะไปติดตรงนั้นเลยนะ เหมือนกับว่ามันมีกาวเนี่ยมันมีกาวนะ พอเราผลัก นะพอเรากระแทก ตรงนั้นลงไปเนี่ย กระแทกด้วยมือมือเราก็ติดเลย หรือเหมือนกับ ติดบ่วงเนี่ยนะ สัตว์เนี่ยเวลามันติดบ่วงเนี่ย มันก็พยายามสลัด แต่ยิ่งสลัดเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งโดนบ่วงเนี่ยรัดแน่นมากขึ้น ยิ่งสลัดยิ่งอยากจะหลุด มันก็ยิ่งติดนะยิ่งรัดแน่น เพราะฉะนั้นเนี่ยการผลักไสเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็น ความยึดติดแบบหนึ่งนะ และยิ่งผลักไสเท่าไหร่เนี่ยใจก็ยิ่งทุกข์ ต่อเมื่อหยุดผลักไส นะใจจึงจะหายทุกข์นะ ถ้าลองสังเกตดูนะถ้าใจเราไม่ไปผลักไสเสียง ที่ ดังมากระทบหู หรือไม่ไปผลักไสความร้อน ที่เกิดจากแสงแดดมากระทบกายเนี่ย ใจมันไม่ทุกข์นะ มันจะทุกข์แต่กายแต่ว่าใจไม่ทุกข์ ถ้าคนเราไม่ค่อยสังเกตนะว่าความทุกข์ใจเนี่ยมันเกิดจากใจที่ผลักไส ไม่ใช่เกิดจากสิ่งภายนอกที่มากระทบ รวมทั้งเหตุการณ์ด้วยนะเหตุการณ์ รูปรสกลิ่นเสียง สัมผัสที่ไม่พึงปรารถนา หรือเหตุการณ์ที่ไม่ชอบ ไม่อยากได้เนี่ย ภาษาพระเรียกว่าอนิถารมณ์ เวลาเกิดอนิถารมณ์ขึ้นมาเนี่ยนะ มันไม่ได้ทำให้เราทุกข์หรอกแต่เป็นเพราะใจที่ผลักไส แต่เมื่อใดก็ตามที่ใจหยุดผลักไสนะ ความทุกข์ใจเนี่ยมันก็จะ เบาบางลง เคยมีผู้หญิงคนหนึ่งนะไป เข้าคอร์สปฏิบัติธรรมเนี่ย สิบวัน นะเป็นครั้งแรกเลยและคอร์สเนี่ย ต้องนั่งอย่างเดียวเลย นั่ง ทั้งวัน แถมกลางคืนด้วย เขาไม่เคยนั่งนานๆนะเรียกว่าเป็นมือใหม่เลย นั่งไปได้ วันแรกนี่ก็รู้สึกแย่แล้ว วันที่สองยิ่งแย่กว่าเดิมวันที่สามนี่รู้สึกทรมานมาก นะมันปวดขาปวดแข้ง ปวดหลัง และที่หนักก็คือปวดแข้งปวดขา ก็พยายามกัดฟันทนนะ แต่ยิ่งนั่งนานๆเนี่ยมันก็ยิ่งปวดยิ่งร้าว ก็พยายามต่อรองกับตัวเองว่า ให้ทนอีกสักชั่วโมงนึงนะ พอคิดว่าเดี๋ยว จะได้พักปรากฏว่าผ่านไปชั่วโมงนะก็ยังไม่ได้พักไม่ได้ขยับเขยื้อนยิ่งปวดยิ่งร้าวยิ่ง ร้อนเผาเลยความรู้สึกเนี่ยมันเหมือนกับว่า กระดูกหรือขาเนี่ยมันจะหลุดจากกันเลยนะ ตอนนั้นเนี่ยใจมันทรมานมากมันรู้สึก โวยวายตีโพยตีพายคร่ำครวญ นะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ถ้านานกว่านี้ฉันตายแน่ ขณะที่โวยวายคร่ำครวญนะผลักไส ไอ้ความรู้สึกปวดเนี่ย จู่ๆมันมีเสียงดังขึ้นมาในหัวว่า ตายก็ตายวะ ตายเป็นตาย พอมีเสียงนี้ดังในหัวนะปรากฏว่า จิตเนี่ยมันเลิกผลักไสเลย มันยอม ก็ตายเป็นตายไง พอจิตไม่ผลักไสนะ เขารู้สึกว่ามันโล่งเลยนะ ไอ้โล่งนี่คือโล่งที่ใจนะ กายยังปวดอยู่แต่ใจเนี่ยมันหายทุกข์ไปเลย แล้วเขาก็เลยรู้ว่าโอ้ไอ้ที่เราทุกข์เนี่ยนะมันไม่ใช่ทุกข์กาย อย่างเดียวนะ ไอ้ความทุกข์ตัวการก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งเลยคือความทุกข์ใจและทุกข์ใจเพราะเกิดจากการผลักไส แต่พอหยุดผลักไสเมื่อไหร่เนี่ย นะ ใจมันหายทุกข์เลย อันนี้คล้ายๆกับผู้หญิงคนหนึ่งนะไป ขึ้นเขาเนี่ยประเทศอินเดีย เขานี่มันสูงกว่า สามพัน เมตร นะ สี่พัน เมตรได้ และยิ่งอยู่ในที่สูงเนี่ยอากาศก็ยิ่งเบาบาง เดินขึ้นเขานี่ก็เหนื่อยอยู่แล้วพอเจออากาศที่เบาบางนี่ กลางคืนเนี่ยทรมานมากเลย อาตมาก็เคยนะ ไปทิเบตมาเนี่ย ไปเจอความสูง สี่พัน ห้าพัน เมตรนี่มันทรมานมากหัวใจเต้นเร็ว นะ สมองนี่มัน เส้นเลือดนี่ดังตุบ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 เลยนะ แต่บางคนอาการหนักนะ มันเหมือนกับจะหายใจไม่ออกเลย ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะพอกลับมานอนนะ ทั้งเหนื่อยจากการเดินขึ้นเขาแล้วก็เจออากาศที่เบาบาง หายใจไม่ค่อยออก ปวดหัวทรมานมาก ความรู้สึกตอนแรกมันเหมือนกำลังจะตายเลยนะ การหายใจติดขัดและยิ่ง เจอทุกข์เนี่ยใจมันก็ผลักไสใจมันเกิดอาการตื่นตระหนก ยิ่งก็รู้สึกแย่ลงไปเรื่อยๆจะใช้ ธรรมะข้อไหนเนี่ยก็ไม่ได้ผลนะ แม้กระทั่งการเจริญมรณสติ อาการก็แย่ลงเพราะว่าใจนี่มัน มันผลักไสมัน ทนไม่ได้กับทุกขเวทนาทางกาย แต่จู่ๆมันมีช่วงขณะหนึ่งนะที่ มันมีความรู้สึกหนึ่งบอกขึ้นมาว่าเนี่ย ยอมตายก็ตาย พอมีความคิดนี้เกิดขึ้นนะ จิตมันหยุดดิ้นเลย มันหยุดผลักไสเลย และตอนนั้นเนี่ยปรากฏว่าร่างกายเนี่ยมันก็ค่อยๆเริ่มนะ ตอบสนอง ก็คือพอความตื่นตระหนกหรือความโกรธ ความหงุดหงิด นะมันหายไปเนี่ย การหายใจก็เริ่มนะค่อยเป็นจังหวะ หายใจได้ทีละนิดนะแต่ว่าพอจิตเนี่ยมันหายทุกข์เนี่ยมันก็พอจะหายใจได้ แล้วก็ค่อยๆเริ่มรู้สึกดีขึ้นดีขึ้น แล้วสุดท้ายก็นอนหลับได้ นะตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่าอาการก็ ดีขึ้นจนเกือบเป็นปกติ อันนี้เขาเลยพบเลยว่าเนี่ย ไอ้ความทุกข์เนี่ยที่เกิดกับเขาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพราะ อากาศไม่เป็นใจอย่างเดียวนะแต่เป็นที่สำคัญคือใจที่มันไม่ยอมรับใจที่มันตื่นตระหนกใจที่ผลักไสไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว แต่พอใจเนี่ยมันนิ่งใจยอมรับได้ การที่ใจของเราเนี่ยจะไม่ผลักไสเนี่ย มันก็เกิดจาก ปัจจัยหลายอย่างนะแต่สำหรับคนทั่วไปเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ช่วยได้คือการยอมรับนะยอมรับ เพราะพอยอมรับเนี่ยนะใจมันก็หยุดผลักไส อะไรจะเกิดก็เกิด แล้วพอยอมรับได้เนี่ย จากเดิมที่ผลักไสแล้วก็ยึดติดมันก็เลยกลายเป็นการปล่อยวาง พอปล่อยวางได้นะใจก็เบา ไอ้ความทุกข์ทางกายยังมีอยู่นะแต่พอไม่มีความทุกข์ใจไปซ้ำเติมเนี่ย มันก็เข้าสู่ภาวะที่พอทนได้ แล้วก็กายมันก็ค่อยปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆ ให้เราลองสังเกตดูนะเวลาเรามีความทุกข์ใจเนี่ย มันเป็นเพราะ ใจที่ผลักไสใจที่ไม่ยอมรับ ใจที่บ่นโวยวายตีโพยตีพายใจที่คร่ำครวญ ซึ่งทำให้ตื่นตระหนกทำให้เกิดโทสะ ไอ้พวกนี้เนี่ยมันทั้งเผาลนทั้งบีบคั้นจิตใจ ทำให้กลายเป็นทุกข์มากขึ้น แต่พอใจเริ่มสงบนะเพราะว่าไม่ผลักไส นะความทุกข์มันก็เบาบางลง ความทุกข์ใจหายไปเหลือแต่ความทุกข์กายและความทุกข์กายเนี่ย มันก็เป็นอาการที่ พอจะทนไหวโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าใจนิ่งใจสงบเนี่ยความทุกข์กายก็เริ่มเบาบาง แต่คนเราไม่ค่อยสังเกตนะ ว่าเวลา เรามีความทุกข์เนี่ย มันไม่ใช่เป็นเพราะว่าสิ่งภายนอก ที่เป็นตัวการสำคัญ แต่คือใจที่ผลักไส เราไม่ค่อยสังเกตนะใจที่ผลักไสเนี่ยเพราะว่าเวลาเรามีความทุกข์โดยเฉพาะเมื่อเกิดความโกรธเกิดความหงุดหงิดเนี่ย จิตมันส่งออกนอก จิตมันส่งไปที่เสียงจิตมันส่งไปที่อากาศแดดร้อนหรือผู้คน แม้กระทั่งเวลารถติดเนี่ยนะ ทั้งที่อยู่ในรถที่ติดแอร์แต่ว่าจิตมันรุ่มร้อน แล้วเราก็ไม่ตระหนักว่าไอ้ความทุกข์เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากรถติดไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอกแต่เกิดจากใจที่ผลักไส ใจที่ไม่ยอมรับ เราไม่ค่อยสังเกตหรอกเพราะว่าจิตมันส่งออกนอกแต่พอเรากลับมาดูที่ใจเนี่ยมันจะเห็นเลย ให้เราลองสังเกตนะ เวลามีความทุกข์ใจเมื่อมีอนิถารมณ์มากระทบ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะที่ไม่น่าพอใจหรือเหตุการณ์ที่ไม่ ไม่ยินดีไม่อยากได้ ให้ลองกลับมาดูใจแล้วเราจะพบว่าไอ้ตัวนี้แหละนะ ใจที่ผลักไสใจที่บ่นโวยวายไม่ไหวไม่ไหวนี่แหละคือปัญหามากกว่าคือ ตัวสมุทัยเลยทีเดียว และพอเราเห็นมันนะ เราจะเห็นได้ก็ด้วยสติ และพอเห็นมันเนี่ยจิตมันก็จะสงบนะ ใจที่มันโวยวายตีโพยตีพายพอมันถูกรู้ถูกเห็นนะ มันก็จะค่อยๆเริ่มสงบค่อยๆเริ่มนิ่ง แล้วมันก็จะเริ่มวางนะ วาง นะเสียง หรือว่า แดด หรือว่าความเจ็บความปวดหรือว่าสัมผัสต้องกาย ที่ไม่พึงพอใจ โดยเพราะไอ้การวางทุกขเวทนาเนี่ยพอวางได้เนี่ย ทุกขเวทนาทางกายยังมีอยู่นะแต่ทุกขเวทนาทางใจมันก็จะค่อยๆทุเลาเบาบาง และตรงนี้แหละที่จะทำให้เรา รู้สึกสบายขึ้น ให้เวลาเราเกิดความทุกข์นะให้เราลองสังเกตดูกลับมาดูใจของเรา ถ้าเราไม่สังเกตก็ไม่เห็นหรอกแต่พอเราสังเกตมันก็จะเห็นนะโอ้ ไอ้ใจที่มัน ผลักไสนี่แหละนะที่ทำให้เกิดอาการที่เรียกว่า ข้องขัดขัดใจ และความขัดใจนี่นะ มันก็ทำให้ ใจเราเนี่ยวนเวียนหรือว่า จมอยู่ความทุกข์ ต่อเมื่อเรา ไม่ผลักไสมัน ยอมรับมันได้เนี่ยมันก็จะวางความทุกข์ลง และจิตก็จะปลอดโปร่งนะอีกครั้งหนึ่ง เอาคำนี้พูดกันเท่านี้นะกราบพระ